ดูอันนี้น่าสงสัยมากเลยนะจ๊ะ
ใช่ครับมีอุปกรณ์ด้วยครับ
สวัสดีวัยรุ่นทำไรอยู่วัยรุ่น
โอ้นานจังเลยฮะ ผมรอนานหายใจไม่ออกเลย โอ้ยแม้ที่อะไรก็ ไม่มีระบายเลยจ้ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรเนี่ย
วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ผมไม่ทำอุปกรณ์นะ
อุปกรณ์อะไร
ไม่อุปกรณ์นะ
อุปกรณ์เสพยาปะเนี่ย
ไม่เสพฮะ
นี่อุปกรณ์อะไรน้อง
นี่ทำข้าวหลามฮะ
บ้านมึงกินข้าวหลามยาวขนาดนี้ใช่ไหม
อันนี้เอาไว้แบบปาร์ตี้กินกันหลายคนนะ
เดี๋ยวไอ้ข้าวหลามปกติไม่เท่าไหร่ซาะร่องตรงนี้ทำอะไร
ผมจะเจาะนี่เจาะรูกลางใส่ท็อปปิ้งนะ
ฮะอ๋อใส่ช้อปปิ้งพวก
ถั่วดำนะ
อ๋อถั่วดำของใส่ของเสพ
อ๋อ ทำไม ไม่ผสมแล้วก็หยอดไปทีเดียว
ไม่อยากไปทีเดียว
มันจะเป็นสูตรของที่บ้านนะ
เอาวิธีทำวิธีหยอดทำยังไงอธิบายดิที่ทำเนี่ย
ทำไงวิธีหยอด
ก็ค่อยๆแซะนะ
แซะออก
แซะแต่ว่าแซะรูเนี่ยมันจะยากเพราะมันจะตันเนี่ยจะแซะลำบากก็แซะช่วงนี้นะ หมุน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 
ต้องวัดไหมกี่นิ้ว
ก็ประมาณนี้นะประมาณ
เฮ้ยไม่ได้เขาไว้แค่4 นิ้ว
ไหนเราทำให้ลองดู
นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ จริงๆแล้วส่วนนี้เขาไม่ใช้กัน
ฮะ
นะเพราะมันใส่ได้น้อยนะเขาจะตัดตรงนี้เอาไว้แค่เป็นรองฐานเฉยๆแล้วจากนี้มาเนี่ย4 นิ้วมือปุ๊บเนี่ยเขาก็จะผ่าลงไปนะใส่กลวยไว้หยอดถั่วดำ
ผมเพิ่งเคยทำนะ
อ๋อ
ปกติผมไม่ได้สายนี้
แล้วเราก็ต้องตัดตรงนี้ออกแต่อย่าลืมนะข้างในอ่ะมันตันต้องหาอะไรแทงเข้าไป
ไปงั้นมึงไป
แล้ว ก็กินผ่านน้ำ
อ๋อไปผ่าน้ำด้วย
ต้องกินผ่านน้ำต้องกินเปล่าๆจะคอแห้ง
กินเวลากินเสียงมันจะเป็นไง
อ๋อเสร็จแล้ว อย่างนี้แต่ถ้ามีตำรวจมาเงี้ยเราก็เก็บเอาไว้
อืม
เราไม่ต้องพ่นให้ใครเห็นเราแอบกินเข้าใจไหม
อืม อืม
อ๋อไม่รู้อะ
ไป ฮะ
ไม่ผมไม่รู้ไม่เคยทำ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องติดยาไปเนี่ย
อะไรฮะ
ขอค้นตัวนะลุกขึ้นเลย
ไม่มีอะไรผมปลอดโปร่งฮะช่วงนี้สบายสบายฮะไม่มีอะไรเลยฮะ
เชิญ
ผมบริสุทธิ์ฮะ
เฮ้ย เป็นอะไรมือสั่นอะเป็น
ตกใจอ่ะ
อะไรฮะ
อะไรมือสั่นตกใจเหรอ
อ๋อผมเป็นพาร์กินสันฮะ
โอ้มึงเป็นพาร์กินสันมึงมีเวลาใดผมขนาดนี้เหรอ ผมเงาวับมากเลย
ที่บ้านสุขภาพผมดีฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอควบคุมตัวหน่อยแล้วกันนะ
คุณเรื่องอะไรฮะ
เพราะว่าคุณดูแล้วเนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่เหมือนจะไปทำอุปกรณ์ยาเสพติดได้
ใช่ฮะใช่ฮะอันนี้ก็ไม่ใช่เลยฮะ
แล้วคุณทำอะไรอยู่เนี่ยอุปกรณ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็อันนี้ก็ของก็ไม่มีอะไรเลยฮะอันนี้ก็เก็บเอาไว้ฮะเผื่อเวลาดีนะ
เผื่อเอาไว้ดีดไม่ใช่เผื่อเวลาดีด
เผื่อไว้ดีนะดีดกีตาร์ไว้เล่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อไหนๆมาแล้วก็ดีดให้ท่านฟังหน่อยเนี่ย
โชว์สักเพลงนี้
ได้ฮะ
ลองนี้เล่นเป็นหรือเปล่า
เพลงนี้ผมแต่งเองฮะ
อืม
แต่งเองอาจจะ เป็นเพลงที่ไม่เพราะแต่ว่า เป็นเพลงของศิลปะ
พูด
อ๋
อืม
ไปเรื่อยเลย
อ
กีตาร์ผมก็จะไม่เล่น แบบ
ทั่วไป
ทั่วไป
อ๋อ
ฟังนะครับ
อ่า
ร้อง
อืม
ว้า
โอ้
โอเค
หลอนแล้วอันนี้เล่นจนหลอนแล้ว
หลอนไหมเนี่ย
ไม่ได้หลอนนะ
คุยกันมาเลย
อ๋ออุปกรณ์การดีดก็คือดีดกีตาร์
ครับผม
และไอ้ถาดเนี้ย
ฐานนี้อะไรนี่อะไร
คืออะไร
โอ้อันนี้ถาดนี้ทั้งถาดเลยนะฮะ
อะไร
จะยำเนื้อ
โหมึงบ้าปะเนี่ยนี่ถ้าดูดเข้าไปนี่ตานี่วาบวาบเลยนะ
ฮะ
ดูดอะไรฮะผมไม่รู้ว่าที่ผมจะมาทำยำเนื้อ
อ๋อเป็นอุปกรณ์การยำ
ใช่ฮะอันนี้ก็เนื้อสดๆนะอันนี้ก็ผมเพิ่งสา
อะไรฮะ
หัวหอม
อ๋อ
แม่งเป็นไงฮะ
ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะเล่น
ครับผม
ว่างี้ดีกว่าครับพาไปตรวจขี้เลยครับ ฮะไอ้ตรวจ
ตรวจฉี่ก็พอแล้ว
โอ้ยไอ้นี่ตรวจฉี่ไม่เจอตรวจขี้ถึงก็เจอครับ
ผมว่าเอาไปทั้งหมดนี้เลย
โอ้
เขามาช่วยงานครับคุณ
ไปเลยไหม ไม่ได้
ผมมาช่วยงาน
ตำรวจ
ช่วยงาน
ใครมาช่วยงาน
น้องเขามาช่วยงานครับ
เอ้าคุณก็รู้จักเขาเหรอ
มาด้วยกันมาเนี่ย
งั้นเดี๋ยวช่วยไปเป็นพยานไอ้พยาน
พยานนะท่าน
พยาน
เป็นพยานด้วยนะ
โอ้คุณตำรวจนะโถพวกกันนะช่วยผมหน่อยครับคุณตำรวจ
อะไรฮะ
ผมก็
เดี๋ยว
คนบริสุทธิ์นะช่วยผมเถอะ
สื่อมวลชนตอนนี้เยอะมากคุณเอาผ้าอะไรมาคาดเอวผม
อะไร
โอ้ไม่เป็นไรฮะนี่ไม่ถึง 3,000 นะ
ไม่ถึง 3,000 ไม่ถึงพันด้วยมันสั้นไอ้น้อง
อะไรเอาเฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ยเอามาเนี่ยก็มันสั้นมึงเห็นไหมเนี่ยมันถึงไหมเนี่ยฮะมันถึงมึงผูกได้ไหมเนี่ย มึงมีสติดีป่ะ
มันหลอน ไปหมดแล้ว
ต้องถามเขาเรื่องใส่กางเกงหรือพันเนี่ยนี่ดูตรงนี้เขาพันเนี่ยป่ะ
นี่เป็นตำรวจตูนแหลม ก็มันผูกไม่ได้
ไม่ ไม่จะยุงก้นป่อง
มึงรู้ไหมเนี่ย มึงก็
ตำรวจอยู่ก็
ฉีกออกสิเนี่ยพอฉีกออกเลยเนี่ยมีสมองดิ
ไม่รู้ ผมไม่รู้
มึงเป็นนักประดิษฐ์จริงไหมเนี่ยมึงฉีกออกนี่พอฉีกปุ๊บมึงรู้นี่เห็นไหมยาวไหมนี่ยาวไหม
ยาวครับ
โอ้โหมึงนี่โง่ขึ้นดีเอ้าเอาไปผูกเอ้าเอาไปผูก
ครับผม
ขอบคุณมากท่าน
แค่นี้
เอา แล้วทำไมไม่เอาตอนนั้นมาต่อให้มันอ่ะ
อ๋อผมคิดได้แค่นี้
ในลองผูกท่านครับเดี๋ยวถอดหมวกถ่ายรูปกับสื่อมวลชนหน่อยท่านครับ
ขอบคุณมากนะน้องนะ
ได้ครับ
ก็
ช่วยผมหน่อยฮะ
ได้
ผมแย่เลยฮะช่วงนี้
ถ้าผู้บริสุทธิ์เนี่ยเราก็ต้องปกป้องและดูแลอยู่แล้ว
ได้ครับผม
เอามาถ่ายรูปด้วยกันมาท่านครับ
ถ่ายรูป
โอเคเดี๋ยวได้แป๊บนึง ยื่นมองเลยครับ มองเลยครับโอเค
นะคดีนี้ก็เดี๋ยวรับเรื่องเอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวรับเรื่องเอาไว้นะ
ครับ
นี่หลายเรื่องเลยนะมันรวมกันหมดเลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ